สภาพจิตใจล่าสุดใบเตยดีเจแมนได้เจอหน้ากันครั้งแรกในรอบ 2 เดือนค่ะ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่พนักงานอัยการคดีพิเศษยื่นฟ้องนายพัฒนพลกุลชร หรือดีเจแมนและนางสาวสุทธิวรรณกุลชร หรือใบเตยอาสยามภรรยาสาว และพวกรวม 6 คนใน 3 ข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนค่ะ รวมฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ การนำข้อมูลอันเป็นเท็จในคดีแชร์ Forex 3D เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเมื่อเวลา 9:25 นาทีนายพัฒนพลและพวกถูกควบคุมตัวเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดี โดยนายพัฒนพลผิวดูคล้ำขึ้น มีสีหน้าแววตาดูมีความกังวล หลังจากนั้นสักครู่มีการเบิกตัวนางสาวสุทธิวรรณเข้ามาในห้องพิจารณาคดีอีกด้วย โดยใบเตยนั้นร้องไห้ตั้งแต่เดินเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีค่ะ ได้ตัดผมสั้นเท่าติ่งหู ซูบผอมและผิวดูคล้ำ และเมื่อเดินเข้ามาภายในห้องพิจารณาคดีก็ได้ข้างๆกับนายพัฒนพล สามี โดยดีเจแมนก็โอบกอดใบเตยจากด้านหลัง และลูบศีรษะเพื่อปลอบใจภรรยา ก่อนที่ตัวเองก็หลั่งน้ำตาตาม หลังจากนั้นชาวเน็ตก็เช็ดน้ำตาให้ค่ะ ซึ่งอยู่ในระหว่างห้องพิจารณาคดี ทั้งคู่มีการพูดคุยกันและจับมือกันตลอดเวลาขณะเดียวกัน น้องชายของนางสาวสุทธิวรรณซึ่งเดินตามเข้ามาในห้องพิจารณาคดีอีกด้วย ได้นั่งมองพี่สาวและพี่เขยอยู่ทางด้านหลัง โดยมีการพูดคุยเป็นระยะ ซึ่งมีการให้กำลังใจก่อนที่บิดาของใบเตยจะเข้ามาในห้องพิจารณาคดีค่ะ